ดีเจอ สูเจ้ามายาม สูเจ้าเมือบ้าน เฮาคึดฮอด
ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนไทพวนเฮาเด้อ
เราเป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์และวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น
ภาษา การแต่งกาย อาหารพื้นบ้าน วัฒนธรรม ประเพณี พิธีกรรม ความเชื่อ และศิลปะการแสดงพื้นบ้านครับ
เรามีเสน่ห์พร้อมที่ให้ทุกๆท่านมาสัมผัสชุมชนไทยพวนทั้ง 4 ชุมชนของเรา
Welcome to Thai Phuan Tourism Community. We are a cultural tourism community of rich cultural and historical identity, such as Phuan language, local dress and food, traditions, rituals, beliefs, and folk performances. We invite you to come and experience the charm of our four Thai Phuan community.
เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนบ้านฝั่งคลอง ตามไปดูกันเลยครับ
ชุมชนคุณธรรมวัดฝั่งคลอง ได้รับการประเมินชุมชนระดับคุณธรรมต้นแบบ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 โดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ที่มีอัตลักษณ์มรดกภูมิปัญญามากมาย เช่น การบายศรีสู่ขวัญ ซึ่งเป็นการรับขวัญเพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ผู้มาเยือนชุมชน ชมมิวเซียมปะพวนที่ปากพลี เพื่อรู้ถึงวิถีชีวิตของคนไทยพวน และยังมี Storytelling ตำนานรักเจ้าจอมกับนางกอย ผ่านการนำเสนอด้วยการ์ตูนแอนิเมชัน อาหารพื้นบ้าน แกงเลียงไทยพวน น้ำพริกปลาดูสมุนไพร และการแสดงพื้นบ้าน
มา โรยมาละวา มาละโวยมาละวา มาจากสระบุรี ชาวปากพลีก็ขอวันทามา ละวามาละโวยมาละวา มาละโวยมาละวามาละโวยมา
เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนบ้านใหม่ ผ้าทอมือไทยพวน เชิญชมด้านในครับ
การฟื้นฟูการทอผ้าไทยพวน ลวดลายโบราณ และลวดลายดอกสุพรรณิกา ซึ่งเป็นลายผ้าประจำจังหวัด กราบสักการะสถูปพระธาตุ และชิมขนมข้าวกะยาคู เป็นขนมไทยพวนสูตรโบราณ
เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนบ้านเกาะหวายเด้อ ตามผมมาครับ
กราบสักการะรอยพระพุทธบาทโบราณ การแปรรูปถนอมอาหารบ้านคุหลอด และเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยพวนบ้านป้าสุรี
เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ชุมชนบ้านท่าแดง เชิญไปเที่ยวด้วยกันครับ
ชุมชนประวัติศาสตร์ การก่อเกิดชาติพันธุ์พวน จากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว แขวงเชียงขวาง ทุ่งไหหิน สู่อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก โดยมีหลวงพ่อภาละ เป็นผู้นำฝ่ายสงฆ์ของชาวไทยพวน ซึ่งได้ก่อสร้างสถูปไว้ให้ลูกหลานกราบไหว้ และผู้นำฝ่ายฆราวาส เจ้าพ่อสุนันทา ที่ชาวชุมชนสักการะกราบไหว้ตามวิถีชุมชน รวมถึงพระศรีอริยเมตไตร และหลวงพ่อเกษม พระคู่บ้านชุมชนท่าแดง การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน โดยมีแผนแม่บท แผนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวชุมชนเชิงวัฒนธรรม ที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทำให้ชุมชนได้รับรางวัลพระราชทานอันทรงคุณค่า และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย โดยการบริหารจัดการการท่องเที่ยวชุมชนอย่างเป็นระบบตามเกณฑ์มาตรฐานของ CBT Thailand และยังพัฒนาต่อยอดแนวทางการท่องเที่ยวชุมชนให้เกิดความยั่งยืนไปยังชุมชนอื่นๆในจังหวัดนครนายก การมีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง มีวิสัยทัศน์ สามารถประสานประโยชน์กับทุกภาคส่วน พร้อมเรียนรู้การพัฒนาการท่องเที่ยวในชุมชน เพื่อสร้างรายได้ กระจายรายได้ และสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในชุมชนอย่างแท้จริง จนได้รับการประเมินการขับเคลื่อนการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารราชการจังหวัดที่มีผลสัมฤทธิ์สูงประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยผลักดันนโยบายสำคัญผ่านการนำรูปแบบกลไกการพัฒนา การดำเนินกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานที่ตั้งไว้ เพื่อให้บรรลุค่าเป้าหมายของตัวชี้วัดของคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ เชิดชูคุณธรรม นำชี้วิถีถิ่น สืบสานงานศิลป์ แดนดินถิ่นไทยพวน